ลีด4วาล์วหนัก140ควรใส่เม็ดยังไงดีคะพี่จะขับกับกรุงเทพกทม เปลี่ยนแค่เม็ดเฉยๆครับพี่คนซ้อน53คนขับหนัก85นั่นก็ประมาณเกือบ140โลแล้วล่ะ ทีเนี้ย ผมขอพูดเรื่องชามก่อนแล้วกัน ทางอันนี้คุณเมย์เขาบอกว่าเปลี่ยนแค่เม็ดเฉยๆผมขอพูดเรื่องชามก่อนนะ ชามเดิมครับสมมุติองศาเขาอยู่อย่างนี้ อันนี้คือสายพานนะ เวลาเราบิดคันเร่งปุ๊บสายพานจะขึ้นมาปื๊ด อย่างเงี้ย ก็จะอยู่ประมาณ top speed ลีดเดิมๆน่าจะประมาณไม่เกิน110 100ถึง110เนี่ยปื๊ดมันขึ้นมาเนี่ยความเร็วก็อยู่ประมาณไม่เกิน110ทีเนี้ยต่อให้เราเปลี่ยนเม็ดเบาหรือหนักอะไรแค่ไหนแล้วมันก็อยู่ประมาณนี้แหละเพราะมันสุดองศาของขอบชามแหละ ทีเนี้ยถ้าเกิดว่า คุณไปปรับองศาชามขูดชามได้เม็ดนะ จากสายพานขึ้นได้ทีนี้เราขูดองศาชามใหม่ปุ๊บมันก็จะขึ้นไปได้อีก นึกออกไหมสายพานมันจะขึ้นไปได้อีก top speed มันก็จะมากขึ้น อ่ะฮะแต่ถ้า ยังไม่ต้องการที่จะ ใส่ชามแต่งจริงๆนะผมแนะนำเป็นใส่4เม็ดแทนเพราะว่าเม็ดลีดของเดิมนะครับมัน20กรัม20กรัม6เม็ด ก็เท่ากับประมาณ100 120ใช่ไหม120กรัมปะ หรือยังไงนี่แหละผมลดให้มันผม จำไม่ค่อยได้นะของลีด แต่ผมอยากให้ใส่4เม็ดครับ4เม็ด แล้วก็เรียงตาม mark เหมือนเดิม ใส่ตาม mark 4เม็ดก็จะอยู่ที่24 6 8ประมาณ80กรัมมั้ง ถ้าผมพูดผิดอะไรขออภัยด้วยนะเพราะผมจำน้ำหนักของลีดไม่ค่อยได้เลย ประมาณนี้คือใส่4เม็ดไปเนี่ย ต้นกลางมันจะจัดเลย เวลาหมายความว่าเวลาคุณเร่งแซงอะไรเงี้ยทางไกลหรือคุณเร่งแซงรถอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายมันก็จะมาเร็วขึ้นแต่แลกกับรอบที่มันจะลั่นหน่อยนะฮะอย่างเงี้ยมันจะลั่นหน่อย ประมาณนี้ครับแต่ถ้าให้ผมแนะนำจริงผมอยากถ้าเราออกทางไกลบ่อยๆผมอยากให้แนะนำใส่เป็นพวกชามทัวริงดีกว่าที่รอบมันไม่จัดอ่ะ มันจะใช้รอบที่มันเบารอบที่มันต่ำลงแต่ว่าความเร็วคือ ก็หลักร้อย up เหมือนเดิมเพราะว่าออกทางไกลน่าจะยืนพื้นประมาณนั้นอยู่แล้วนะ จากถ้าเราใส่ชามซิ่งอะครับ เวลาเราขับยืนพื้นสมมติยืนพื้นทางไกลที่101เงี้ยมันอาจจะใช้รอบประมาณ 8,000 7-8,000 รอบเงี้ยมันก็จะเหลือถ้าเราใช้เป็นชามทัวริงนะชามที่มันไม่ซิ่งอะ รอบมันจะเหลืออยู่ประมาณ 6,000 อย่างเงี้ยแต่ในความเร็วที่มันเท่าเดิมนะ110อะไรเงี้ยเท่าเดิม110 120เท่าเดิมแต่รอบมันจะต่ำลง อันเนี้ยผมว่าถนอมรถดีกว่าในการออกทางไกลโอเคประมาณนี้ผมแนะนำได้แค่นี้แหละขอบคุณครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยครับผม